สวัสดีครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับผมเล่นเกมนะครับวันนี้เรากลับมาเล่น
กดอะไรวะ
ที่เก้ง
Chicken Invasion
ค่าผ้านั่นเองนะครับเย้ได้อยู่กับ
กดไงวะ กดไงวะเก้า เก้ากดไงวะ
อ่ะ
กดไงวะ
แค่กดตัวเนี้ย
อ๋อ ชิป
ใช่ ตอนนี้อยู่กับ กับน้องนะครับ
อยู่กับ
จะไม่บอกนะว่าน้องใครครับ
ผมเองครับ ใครสักคนหนึ่งที่ก็น่าจะเคยเจอผมในช่วงคลิปเก่าๆเลย
เย้ใช่แล้วฮะไม่ได้นานแล้วนะคลิปเนี้ยนานแล้วประมาณ6
ไอคลิปโบราณเลย
ปีอ่ะ
yes
ก็เลยกลับมาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใช้เกม
ใช้เกมใน stream รอบนี้
Steam นั่นเอง
รอบนี้มึงอย่า
เด้
เราเล่นทดสอบมาแล้วนะครับ
ใช่แล้วมันสนุกมากเลยนะครับแนะนำเลยนะจะผมจะรีบมาใช้คลิป
เพราะฉะนั้น ก้าวหยุดตายได้แล้ว
อะไรนะครับ
ก้าวหยุดตายได้แล้ว
โอเค
<laughs> หยุดตายได้แล้ว
โอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับนะ let's go
ของก้าวน่าจะกดคลิกขวานะ
กดที่ขวา
กดคลิกขวาเวลาใช้แบบพวกอันเนี้ย
เหรอ
ใช้พวก
ไออาวุธ
minigun หรืออาวุธหรืออะไรพวกเนี้ย
โอเค
ของเขาน่าจะกด E กับ Q
ต่อไปการที่5แล้วครับผมแล้วก็ยิง
wave ที่5
เอ๊ะปืน ผมไม่อุ้ย เก็บอันนี้ครับใช่กดที่ขวา ใช่
ของเขา
ระวัง อันนี้ผมได้ปืนอะไรผมไม่รู้นะ
กูกดอะไรวะ กูกดอะไรวะ
อะไรผมยิงอะไรวะ เฮ้ย แรงผมว่าแรงนะแรง
กดอะไรวะ กูกดอะไรกันอ๋อ กูกด control
ใช่ตัวครับ
เขาเล่นมือเดียวได้อะ <laughs> กูเล่นมือเดียวได้เลยอะ
เฮ้ยดีว่ะ อันนี้อาจจะดีผ่าภาพหนึ่งนะครับผมเอาไอ้ที่ผมเปลี่ยนอะไรวะ
เผาแม่ง เปลี่ยนปืน เปลี่ยนเป็นสีแดง กดค้างก็ได้นะกะแต่ถ้ากดสแปมมันจะอันนี้ สแปมมันจะยิงเร็วกว่า อ้าวเฮีย overheat
โอเคเดี๋ยวผมจะ ถ้ามีคำหยาบนะครับเราขออภัยด้วยนะครับในกลางคลิปนี้นะครับจะเพื่อความบันเทิงนะครับผม
เผาแม่ง <laughs> เผาแม่ง
เพื่อความ
เก้า อยากเห็นมันหายภายใน1
อะไร
วิไหมก้า
อันนี้เป็นระเหยนะมันเป็นอะไรอ่ะลานสีอ่ะ
Black Hole Skipping
ไป
รอบนี้ Black Hole มา ก็หลุมดำอ่ะ
ที่เสีย ที่เด็ดที่ผมชอบนะ
อย่าอยู่ ก้าวอย่าอยู่ใกล้หลุมดำ
โอเค
หลุมดำเยี่ยมเลย
นี่ไงต้องยิงไงใกล้ๆอ่ะ
หลาย
รู้สึกว่าเล่นมาว่าง่ายๆมากอ่ะเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ เล่นเซิร์ฟ
แม่ง
อ่ะป้าเอาไอ้ที่อ่ะ
มันเผาแม่ง เอามุนเหรอ เผาแม่ง
เติมอันนี้แรงนะ
เอาไฟหมดแล้วอ่ะ
อันนี้มาใช้อันนี้เขาแรงเลย เอาใช้เอาไป
ไฟหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ระวังไถ่นะ เฮ้ยอย่า
<laughs> โอ้เกรด
เก็บผมครับ อ่ะ
นี่บอสนะครับ บอสตัวแรก
อันนี้ ต้องใหญ่ได้
ลบ เอาวิยีดิกู
เฮ้ย
โอ้ย
เปรียบ อ่ะไปจริงเออ
ระวังไข่อ้าว
อ่ะแต่
ชนะแล้ว
อ่าด้วยครับ
โอ้ว้าว
เอ้ย
แย่งแม่ง
ที่สาม
กูแย่งแม่ง
ไว อ่ะ
Prepare for warp
วาร์ป
แน่ใจนี่ warp เอาแม่ง
เออเกมดีเนาะแต่ราคาไม่หลักสิบเลยนะตอนนี้แล้วราคาครับผมเดี๋ยวก็หมดอายุนี้นะครับผม
เราจะ skip พวกเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าเราขี้เกียจอ่าน
ใช่ ก็ไปการที่สองนะครับ ที่เอ็ดนะครับใช่
ขโมยก้าวควบคุม
อ่ะป้าเว้ย ชื่อเดียวคืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นลูกศรนะครับผมชื่อเหรียญนี้ แรงอยู่นะครับ
ก้าวอยากเห็นเขาระเบิดไหม
อะไรอ่ะ
<laughs> อยากเห็นกูระเบิดไหม
ยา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 
<laughs> อยากเห็นกูระเบิดไหมก้าว
ไม่เอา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 เดี๋ยวเอ๊ะลูกเกือบตายนะเป็นไอ้น้องใกล้กูเนี่ยเป็นไร อ่ะ
อย่าทำเหมือนตอนกูทดสอบก้าว อย่าขับเข้าไปนะก้าว เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนตอนที่กูทดสอบ มันมาอยู่ใกล้กันหาไปโอ้
อ่ะอันนี้
ได้เลเซอร์
การ อุ้ย
โป่ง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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
โป่ง
เฮ้ย
เกมนี้ friendly มากครับทุกคน
ใช่
เชื่อกู ใครไม่เชื่อใครไม่เชื่ออย่าใครไม่เชื่อกด dislike ซะ
เอ้
ใครไม่เชื่อ
เอ้ยเรื่องการสอบนะ อันนี้ผมจะใช้ลูกจอยเองนะครับประมาณนี้
ข้อเสียนะครับทุกคนคุณจะแย่งของกันเอง
เออ
ข้อเสียของการเล่นเกมนี้นะทุกคน คุณจะแย่งของกันเอง
ใช่
แล้วคุณก็จะทะเลาะกันเนื่องจากคุณแย่งของกันและกัน
ประมาณนี้
ไม่รู้กูแย่งไก่ทั้งหมด ไก่ที่อยู่บนพื้นกูขอหมดอะ
ฮ่าฮ่า
Turning turn โป่ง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  ระวังไข่นะก้าว
เฮ้ยใช่ เฮ้ย
ยิงก็ไม่โดนนะก้าว
เดินเดินแต่มันเป็นลูกศรนะ ที่กระจาย อะไป
ตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ
เฮ้ยนี่อันนี้ถือว่าอะไรนะ
โย้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะไอ้ที่มันอาสองก็คือไว้
ก็เอาหมดเลยก็เอาหมดเลย
เอออันนี้การก้อนยิงทีเดียวนะแบบ
ไปเลย ตูม
มันแรงนะมันแรง
เดี๋ยวไว้ยิงกับบอส
ไม่ยิงกระจายด้วยแบบ
เดี๋ยวไว้ระเบิดบอส
อ่ะไอ้เจ้าตาย
อ้าว กูไม่ใช่คนเดียวที่ตายละเย่
อ่ะ
ปกติเวลามีคนตายมันจะไม่ดีเว้ย
อ่ะครับ
เสียงอะไรวะ
เจ็บตังครับเจ็บตัง แบบ
เอ้ย
อะไรอ่า
อ๋อเวลาขึ้น1 ล้านคะแนนอ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว โอเคยัง
ย้ายมันเหลือนะก้าว
เดี๋ยวข้างใน ตะวันถ่ายระเบิดหรือไม่กันทั้งหลาย เนี่ย
โอ้ย
โอเคครับ
เมื่อกี้วิ่งเข้าไปแล้ว
ว่าไอ้ที่กูโดนหายแต่ ไอ้ทุกตองขายมาคดีเลยทุกตอง
ช็อตกัน
อ่ะ
ไปอยู่
โอเคยัง โอเค
yeah
อะไรต่อครับ
ป๊อปคอร์น
ครับผม ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ
อย่าชนนะอย่าชนนะ
เอ้ย
แต่ถ้ามันกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้วมึงชนเลยวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเอา อู้ อู้
<laughs>
พลังแรงเกิน
เออถ้าติดดาวแสดงว่ามันกำลังจะระเบิดปื้ม
โอ้ม ทำไมเราตอนแรกเราสู้ไก่ทำไมอยู่ๆเรามาสู้กับป๊อปคอร์นวะ
เฮ้ย
ก้าวทำไมตอนแรกเราสู้กับไข่ สู้กับไก่ทำไมอยู่ๆเรามาสู้กับข้าวโพดวะก้าว
เอาไว้กินมั้งเนี่ย แบบนี้
<laughs> คนเล่นเมาส์แม่งโคตรเร็วเลย
หากามากันคือ
กล้าเห็นอาวุธในมือกูไหม
เฮ้ย กูหา อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มาหมุนน่ะ
ทำหนูจริง
โอ้ยเกือบระเบิดแล้วกู
โอเคแล้วก็รอไป จริง จริงจริงเฮ้ยเรียบร้อยละ โอเคสวย โอเค มาไหม
คนเล่นเมาส์แม่งชีวิตดีเหรอ
โอเคป่ะ อ่ะเตรียมแล้ว
ไม่ได้เต็มแล้ว เก้า
อ่าโอเคอนุญาตนะครับเฮ้ย อ่ะ
อ่ะ
เออกูรอด
กูไม่รอดได้ไง
ก็อยู่แค่นี้ โอเคยิงเลย
คลิกขวาดิเก้า
อ่ะกลางอ่ะ ที่เราแบบได้ไงอ่ะ
เออเออ อ่า
คนเล่นยากมากครับแต่ในเวลา
ไม่สนกูยิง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 
ที่ใหญ่พี่เดิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก่อน
มีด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  ทำไมตอนแรกเรายิงป๊อปคอร์นแล้วอยู่ๆเรามายิงไก่ในชุดทหารวะ
ไหล เจ็บเจ็บเจ็บนั่ง โอเค
เล่นมือเดียวลำบากว่ะ
ประมาณนี้ฮะก็
เพราะกูต้อง
อ่ะเย่กลับแล้วเย่
ขับช้าเถอะวะ
<laughs> อ่ะกดข้ามไปอันนี้
Yeah. Oh yeah.
เห็นแล้วไปแล้ว
Oh yeah ไม่ใช่ <laughs> The Blade of Revolution
ไป แต่ไปรอบที่สาม
Waving in the breeze
เก็บ ไปเก็บไปทำอะไรครับก็เป็นคำ
เก็บไป unlock เนื้อเรื่อง อันเรื่องเพิ่มเนื้อเรื่องเพิ่มเติมกูปวดแขนไอ้เหี้ย
อ๋อ
<laughs> ปวดแขน
มันแพงจริง
Chicken Gatling gun มันยิงไข่มันยิงไข่
เออ เรียบร้อยผมตายครับ
มันยิงไข่มันเล็งก้าวอ่ะมันเล็งก้าวอ่ะมันไม่เล็งกูอ่ะ
ก็ อ่ะเลย
มันไม่เล็งกูกูก็ยิงมันรัวๆมันเล็งกู
ให้
ไม่ตายวะ
เออสวย
ไม่ตายวะ เหลือ HP กันคนละสามอ่ะเหลือชีวิตกันคนละสามชีวิตอ่ะ อยากอัปเกรดปืน โมย
อ้าว
เอา แย่งปืนอุ้ย
เฮ้ยเก็บคืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่ที่กลางครับเป็น คล้ายๆนี่กลาง ใช่ไหม
ไม่
เป็นไร
ปืนล็อก ไปล็อกอันเนี้ยแล้วยิง พอล็อกปุ๊บมันยิงไง
อ๋อ กลางกลางอินทผา
อย่าล้ำเขตแดนก้าวอย่าล้ำเขตแดนก้าวจากการทางขวาเดี๋ยวกูจะการทางซ้าย ปืนแม่งดีว่ะ ข้อเสียคือ damage เบาเกิน
ครับประมาณนี้เก็บไป
แย่งกู
ฮ่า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 
<laughs> แย่งกู
เฮ้ยใกล้1 ล้านแล้ว
spawning trouble
เข้าไป เฮ้ยจริงๆเองว่ะ
แตก
ระวังครับ
ข้อดีของอันนี้คือกระสุนเยอะมาก
ใช่เหรอ
เออ แม่งแย่งอัปเกรดกูอ่ะ ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย
วิ่ง
ก็ต้องอัพประมาณ2 ล้านนะถึงจะชีวิตมา
เยสอัปเกรด
มาแล้ว ขอแบ่งบ้านนะขอได้ขอนะ โอเค
คนละอัน
เออระวังระวัง
เอ้ย เขตอันตราย To infinity and beyond ก้าวทำไมมึงต้องเดินเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆจุดอันตราย
เอาไปดู
สลาย ของก้าวมันกระสุนเยอะอะของเขามันยิงได้แค่3 ครั้งเอง
ใช่ ด้วย
ปืนแม่งดีจัด
หยับละ
ปืนแม่งดีจัดเลย
เอาไปอืมสลายเฮ้ย เดี๋ยวมีซีรีส์ต่อนะครับจะเป็นยังไงก็
Four lane merge สี่เลนอะ
ครับ
มาสี่เลน มี UFO ด้วยมัน UFO มันทำงานเหมือนเกาะอะ
โอเค
ไม่กูจะไม่เปลี่ยนปืนกูชอบปืนนี้
โอเคครับ
ของเขาอันนี้นี่กล่องเป็นสีชมพูใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่ครับโอเค
กูไม่ได้ตาบอดใช่ไหม
ไม่ อ่ะไม่นะ ถ้าผมไม่ได้ตาบอดนะครับ แล้วก็ยิง UFO ด้วยมันก็หาย จริงเหมือนกัน
แต่เลือด UFO เยอะมากเลย
โอเค ครับถ้าจบแล้วก็มีซีรีส์ต่อใหม่นะครับก็คือเรื่อยๆนะครับมันก็เยอะอยู่นะครับจะมีบอลด้วย
โอ้ my god นักบอล
เป็นหน้าบอล
โลแม่งนักบอลจัด
เป็นหน้าบอลด้วยสุดยอด
กูเพิ่งรู้ว่าไก่เล่นบอลได้ด้วย
เอ้ยไปเล่นบอลได้เออเออเออยาก
ตั้งแต่กูเกิดมากูเพิ่งเคยเห็น
เออระวังระวังระวัง จะเปิดปะ เฮ้ย เรียบร้อย
แม่งไม่หลบ <laughs> Just dodge to be honest.
อ่ะไป ไป คือไม่หลบไปได้เฮีย
แย่งแม่ง <laughs> เช็คแม่งเออ
ครับกูหาคือยาย ได้หาผมนะ
ก้าวจุดอันตรายไอ้เหี้ย มองจุดอันตรายเป็นจุดปลอดภัยอะก้าว
ไป เอา
หมดแล้วเหรออ๋อยัง ปืนแม่งโอพีมากกู
เปอร์
แจ
เปอร์
ปืนจะระเบิดไอ้เหี้ย
โอเคอันนี้ของเรานะเนี่ยตัวนี้ของเราจะให้หนึ่งชีวิตกันเห็นไหม
ดูแล้ว
โอเคอันนั้นก็อยู่ นี่
It's party time ถึงเวลาปาร์ตี้
ก็
เสียง
อ่ะก็อัพให้ได้3 ล้านอ่ะก็เก็บแต้ม
ก้าวอย่าอยู่ใกล้ดิ
ครับ
อยู่อยากระเบิดละก้าว
ครับ อันนี้เออ
ระเบิด
เติม
บูม
เฮ้ย
อุ้ยเมื่อกี้บินเกือบไปโดนละ
เฮ้ย
มันทำอะไรก้าวระวัง
โอเคโอเค
<laughs> ปืนกูมันยิงเยอะปืนกูยิงเยอะปืนกูยิงเยอะปืนกูดีปืนกูของดี
เดี๋ยวหลบ
ออกไปใกล้กู
อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กัน
<laughs> อย่ามาใกล้กู ตูม
ใจครับผม
สวัสดีแม่ สวัสดีแม่
ลูกสวัสดีแม่เฉยนะ
ระเบิดคู่เลยเฮีย
ตายแล้ว
กดยิงได้ก้าว
เฮ้ย
แต่คะแนนก้าวจะไม่มานะ ก้าวจะไม่ได้คะแนนเอาง่ายๆระเบิดไปซะ
เออว่ะ ทำไมกูตาย กูรอดได้ไง
ไม่ก้าวตายแล้ว แต่มึงมาเป็นนี่เฉยกำลังเสริม You are dead not a big surprise
อ๋อ แบบจำรักเฉยแบบที่กล้าโดนแล้วไม่ตายอะไรเงี้ย
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่เลย
กูขี้โม้ไม่ใช่ โอ้ด่านน้ำเย
เอ้ยด่าน้ำแล้วครับว้าวก็เป็นนานี้ครับ
้ ชอบด่านน้ำ Artifact Recovery Extra กูกดผิด
ไอ้ เจ็บ ทำไมกูตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยสีชมพูสีชมพูอ้าว
ครับก่อนหน้าเก่าก็เป็นท็อป
ใครมันแย่งของกูวะ
กูนี่แหละเฮ้ยกูยังไม่ตายเนอะว่ะ เฮ้ยกูยังไม่ตายเนอะว่ะ
อ้าว มึงเคยรู้ว่า
แต่ว่าคะแนน
คะแนนไม่ขึ้นแล้ว
อ๋อกูเป็นกำลังเสริมนี่เองครับ
เอ้ยคะแนน9ก็ขึ้นอยู่นี่
อ่ะเหรอ ไหนวะ
หมายถึงเวลาค่าคะแนน9ไม่ขึ้นแต่เวลา9เก็บของอะไรพวกนี้มันขึ้น
ติดต่อต่อนะครับ
อัปเกรดหน่อยครับ ข้าขออัปเกรดหน่อยครับอย่าชนพื้นด้วยนะกูชนพื้นแล้วกูแตกเลย
เหรอ
เออ อู้
อันนี้แหละที่การชอบ เฮ้ยระวังระวัง
อ้าว overheat เลย
ระวังหินนะครับ
โอ้โห
ไอ้ที่เสี่ยงมากเลยโอเคยาก
ไม่ต้องเข้ามาใกล้
โอเคค่อยๆนะค่อยๆโอเคโอเคตอนนี้ขาดที่
โอ้ บอกไปแล้วว่าหยุดตายเนี่ยอุ้ย safe zone
ก็เชฟเจอนะครับไม่บอกว่าครับบล็อกบล็อกอ่ะ
ไม่ใช่บอสอีก
มันเป็นมัน
มันแค่ปิดทางคุณเฉย
เฮ้ยทำไมเขาหินได้ปะ
ๆมันปิดทางไง ต้องยิงเพื่อเปิดทางอ่ะ
เปิดทาง
นั่นแหละ
อ่า
การทดสอบดีวิ่งเข้าไปชนเราเลยโอ้ยเขตอันตราย
ขาดแล้ว
กูแอบตรงนี้เลยอ้วก
โอเค
มันอันตรายเถอะวะ
เออ
กูไก่ ไม่แย่งของกูเลย
อุ้ยระวังไข่
<laughs> โอ้ย
ฝั่งแล้วระวังไข่เอออ่ะ
กูลืม เอา เกิดใหม่ดี
อ่ะ อ่ะเจ็บละอ่ะ กูตายนะอ่ะกูเกิดใหม่ได้อ่ะ
โลเป็นอมตะ
เฮ้ย ไม่เป็นด
อู้
ี
ปืนดี
แบบยิงเป็นเทปโดนครับ
safe zone safe zone ไม่รู้
ถ้าผมตายนะครับมันเราสามารถ
หมดแล้วอ่ะ ไอ้สีเขียวหมดแล้วอ่ะ ก้าวอย่าขับชนกำแพงนะ
ครับ ใช่ครับที่เป็น อันนี้ถือว่าเป็นตา
โว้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 
เวอร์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  อย่าปิดประกาศอ้าวอันนี้คือก็จริงนะ
มันยิงเพื่อปิดมันยิงเพื่อเก็บเปิดทางอ่ะ
ไม่เป็น โอเค
โอ้ย กูอยากรู้ปลาหมึกพวกนี้มาไง
ไป
อยากฆ่าบอส
มันไปน้ำได้ไงวะเนี่ยยาก
นั่นแหละเครื่องบินแม่งว่ายน้ำได้ไง เครื่องบินแม่งอยู่ในน้ำได้โคตรเจ๋งอะ โอ้แฮมเบอร์เกอร์ แล้วกูอยู่ไหนอ๋อ กู หลงทาง
อ่าอ่ะโอเค
บินลงบินลงบินลงแล้วเนี่ย
เออ อ่าเปลี่ยนเป็นสีอ่ะ
ยอด
เป็นเลเซอร์นะ
กูอยากได้อัปเกรด
ไม่เป็นอะไรสีเหลืองอ่ะสีเหลือง ยาก
ปืนปิ้วปิ้ว ก้าวอยากได้อันเนี้ยอยากได้อัปเกรดอ่ะโอ้ยเกือบแตก
เออ โอเคต้องยิงตรง กระสุนแบบครับแล้วก็อัพ
ไม่มันเครื่องร้อนเกิน
อ่า
overheat อะเข้าใจไหม
โอเคป่ะต่อไปก็อยู่ในมุมเดิมแล้ว
กลับมามุม original ละ มุมตอนเข้ามา
เออก็ท่านะโอเค มันไม่โดนอะไรหลายกลางเบน
ไม่กูอยากหลบ ทางดีว่าไอ้ที่ แม่งเกี่ยวกาดจัดเลย มันถึกจังอ่ะอยากได้อัปเกรดอ่ะ
เอออัพได้ไม่ได้
อยากได้อัปเกรดอ่ะ
เออเออ
อยากได้อัปเกรดอ่ะ กูตีไม่เข้า กูตีไม่เข้า
ตีไม่เข้าเหมือนกัน
กูตีเบาเกิน อาทิตย์นี้เจอบอสทำไง
โอเคอ่ะทุกคน
safe zone
โอเคครับขอบคุณยิงครับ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 
ไปพูดปัญญาอ่อน ปืน
เฮ้ย ปั๊บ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 
ไปละ
อ่ะ อ่ะ
ขับถอยหลังก้าวเชื่อกู ขับถอยหลังก้าวเชื่อกู
เนี่ยคือ
เอ้ย
อะไรเดี๋ยวแล้ว
เมื่อกี้เกือบอะเมื่อกี้มันงอกมานิดนึงอะ อู้อัปเกรดปืนอ๋อ อ้าว
อ่า
มองไม่เห็นด้วยเวลาก้าวระเบิด
โอเค
ตายบ่อยจังก้าว
ไม่รู้ที่ เฮ้ย
เอาไม่ได้เหรอวะ มันไม่ให้กลัว
อ่ะไอ้ก็
อ่า
ไปก็
แพ้ว่ะ
โอเคไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเจอกันที่มาครับที่ ก่อนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ